Limited Item ใหม่หมวกอัศวินสุดเท่เข้ามาให้ทุกคนรับกันแล้วนะครับ และงานนี้จะเป็นหมวกอัศวินจากมิติมืดครับ Dark Void Helmet โคตรเท่ครับทุกคน และเมื่อเราใส่แล้วนะครับ จะเป็นอัศวินแบบนี้เลยนี่ครับ ปิดตาเราด้วย และด้านหลังจะเป็นปีกสูงๆออกมาแบบนี้นะ และ map ที่เราจะเข้าไปทำ quest เพื่อรับไอเทมกันนะครับ จะเป็น map Punch Simulator ขาประจำของเรานั่นเอง ไปลุยกันเลยครับทุกคน เมื่อเราเข้าใน map มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนคลิกที่รูป Dark Void Helmet ได้เลย และ UGC ไอเทมชิ้นนี้นะครับ จะมีการแจกทั้งหมด 6,000 ชิ้นด้วยกันครับ รีบเข้ามาทำกันได้เลยนะ และเงื่อนไขในการรับนะครับ จะมี 3 ข้อด้วยกันครับ เงื่อนไขแรกเนี่ย เราจะต้องเอาชนะบัมนูบบอสนะครับจากโลกที่ 1 และเงื่อนไขที่2นะครับ จะเป็นการเอาชนะบอสระดับโหด ซึ่งของแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ และสำหรับของผมนั้นจะได้เป็นการสู้กับลูซิเฟอร์นั่นเอง ใครได้สู้กับตัวไหนอย่าลืมเข้ามาแชร์กันนะครับทุกคน และเงื่อนไขที่3นะครับ เราจะต้องออนไลน์ใน map นี้เป็นเวลาครบ 1 ชั่วโมง ซึ่งจะเข้าหรือออกเกมเนี่ยเวลาจะนับต่อเนื่องนะ และจะอัปเดต real time แบบตรงนี้เลย และการสู้กับนูบอสนะครับจะอยู่ใน map แรกก็คือโลกของ Forest ซึ่งตัวบัฟนูบอสครับจะเป็นบอสกล้ามใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับกล้ามใหญ่ๆเหลืองๆหมานมันได้เลยนะ และสำหรับใครที่ได้ต่อสู้กับบอสลูซิเฟอร์เหมือนผมเนี่ยให้ทุกคนไปที่ map Underworld ซึ่งจะเป็น map ของนรกนั่นเองครับ และบอสลูซิเฟอร์จะอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห โอ้โห ใช้พลังในการต่อสู้ 495 SP นะครับ โคตรโหด ซึ่งวิธีการหาบอสของแต่ละคนนะครับ ให้ไปที่ map สุดท้ายของเราได้เลย และบอสจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มีชื่อว่าบอสอยู่บนหัว และใครที่ทำครบทั้ง 3 ข้อแล้วนะครับ อย่าลืมมารับไอเทมกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า